สวัสดีครับสำหรับคนที่เพิ่งแตะเกมค่ายยูจินครั้งแรกหรือว่าเพิ่งเล่น warno คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ setup แล้วก็ทำความเข้าใจโหมดต่างๆ ในตัวเกม ซึ่งเมื่อคุณเปิดมาผมก็แนะนำไปที่ Option ซึ่งตรงนี้คุณก็สามารถปรับด้าน Gameplay Interface แล้วก็ Control ได้ในการ Setup Hotkey ซึ่งก็สำคัญมาก ทีเนี้ยไปดูด้าน Gameplay ก่อน Rule of Engagement คืออะไรก็คือเวลาที่ unit เมื่อเข้าต่อสู้แล้วอ่ะมันจะทำอย่างไร ซึ่งก็จะมีปุ่ม Advanced Advanced ก็คือการ engage อ่ะของ unit อ่ะเมื่อเรากด move อ่ะมันจะทำอย่างไร Halt แปลว่ามันจะหยุดแล้วก็สู้กับศัตรู ส่วน move อ่ะก็คือ unit จะเวลาที่เรากดสั่งก็จะ move ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม Engage Motorized ก็คือ Pathing Pathing อ่ะผมก็แนะนำให้ปรับให้เป็น short เพราะว่าการที่มันเป็น fast อ่ะมันจะหาเส้นทางที่เร็วที่สุด แต่ทีเนี้ยเส้นทางที่เร็วก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเส้นทางที่ปลอดภัย ผมก็แนะนำให้เป็น short ส่วน cover ก็คือ unit ก็จะพยายามหาเส้นทางที่มี cover ในการเดินเข้าไป Rule of Engagement ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำให้กดเป็น Auto Cover Unit จะเข้า cover เองเลย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีและไม่ดีในเวลาเดียวกัน เพราะว่า Auto Cover มันอาจจะทำให้ unit บาง unit ของคุณอะเข้าไปในป่าที่คุณไม่ต้องการให้มันเข้าไป หรือว่า unit บาง unit อะที่คุณวางไว้กลางถนนอะเพื่อดักศัตรูมันก็อาจจะวิ่งเข้าไปในตัวตึกทำให้ position ของคุณเสีย คุณก็อาจจะปรับเป็น nothing หรือ auto cover ก็ได้สำหรับผมผมปรับเป็น nothing ส่วน rule of engagement out of action defensive ก็คือ unit ก็จะถอยหรือปล่อย smoke aggressive ก็คือ unit อะพยายามเข้าไปปะทะกับศัตรู ส่วน passive ก็คือ unit จะไม่ทำอะไรเลย ซึ่งผู้เล่นใหม่ก็ปรับเป็น defensive ก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวของผมจะปรับเป็น passive เพราะว่าตัวในด้านของ defensive นั้นอ่ะ มันจะทำการปล่อย smoke เอง ส่วน rule of engagement unarmed vehicle ก็ fire at will ได้เลย เพราะว่ามันเป็น transport อาจจะมีอะไรอยู่ ส่วน rule of engagement ground missile ATGM หรือ missile ของเราอ่ะที่ยิงออกมา ก็จะไม่ยิงใส่ non empty transport แต่ผมก็จะปรับให้ยิงใส่ all unit เลย เพราะว่าศัตรูอาจจะใช้ empty transport อะวิ่งเข้ามาใส่เราได้ ก็เพราะว่าที่เขาจะมีแบบนี้เพราะว่า ATGM หรือว่า ground missile ค่อนข้างที่จะมีกระสุนจำนวนจำกัด แต่ว่าก็ต้อง save ส่วน rule of engagement ที่สำคัญที่สุด ผมก็แนะนำ auto resale ให้ปรับเป็น yes เลย เพราะว่า มันจะได้ขาย unit ที่เป็น transport ออก คุณอะไม่ต้องเสียเวลา micro unit ให้มันออกไปขาย ส่วนนี้ก็ปรับ Sticky Mouse ก็แล้วแต่คุณเลย ส่วนนี้ก็มา interface อะถ้าเป็น Tactical Size ผมก็อาจจะปรับเป็น Large อันนี้ เพราะว่า Tactical Interface ส่วนใหญ่ของ warno ค่อนข้างที่จะดูยากและก็ลำบาก Icon Type คุณก็ปรับเป็น RTS หรือ NATO ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ส่วนบุคคล ส่วนที่สำคัญอันเนี้ยผมก็แนะนำให้ปรับให้ Don't Escalate การที่ก็คือมันจะทำให้กลายเป็นเส้นตรงๆ ยาวๆทำให้มองยาก ผมก็เลยแนะนำให้ปรับเป็น Don't Escalate นี่แหละจะดีที่สุด ก็นี่ก็จะเป็นการปรับ interface ส่วนตัวผม แล้วก็ Control ก็คุณก็อาจจะไปใส่ Hotkey ใหม่ๆได้ เดี๋ยวผมก็จะไปใส่ ก็มาดูกันสำหรับผู้เล่นใหม่เลยอ่ะผมก็แนะนำให้ไปที่ Training Tutorial ก่อน เพราะว่าเกมเนี้ยมันบอกทุกๆอย่างเลย ก็เท่าที่จะบอกได้สำหรับ basic ที่ผู้เล่นใหม่จะลองเล่น ก็มีทางการสอน basic อย่าง Camera Control การ Combat ต่างๆ การใช้ Recon ไปจนถึงการเล่นใน Army General ซึ่งผมก็แนะนำมากให้ผู้เล่นใหม่ลองไปฝึกเล่นใน Tutorial ให้หมดก่อน ในส่วนของ Army General Army General มันจะเป็นแคมเปญที่เราจะเล่นกับบอทเป็นโหมด Skirmish ซึ่งเราอ่ะก็สามารถชวนเพื่อนอ่ะมาอยู่ฝ่ายตรงข้ามพวกนี้ได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก Skirmish ก็คือการเล่นกับบอทเราสามารถเอาบอทมากี่ตัวก็ได้ เพื่อเป็นการลองเล่นเพื่อสนุกสนุก ส่วน Operation อ่ะมันจะเป็น mission ที่ AI อ่ะจะ script ว่ามันจะทำอะไร ซึ่งก็เราก็จะได้รสชาติในการเล่นที่แตกต่างกับ Army General ที่เป็นแคมเปญใหญ่ๆ ซึ่ง Operation ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะเป็น mission ที่สั้นและก็สนุกในเวลาเดียวกัน ในส่วนของ Armory เราก็สามารถดูได้ว่า unit มีอะไรบ้างที่น่าดู ซึ่งตอนนี้ก็โชว์ unit ทั้งหมดในเกม แต่ว่าอาจจะขาด unit ในแคมเปญ ผมก็แนะนำให้ลองไปเล่นแคมเปญดูก็จะมี unit ต่างๆ ที่ยังไม่มีในตัวของ Multiplayer ที่เขาจะ tease เราใน DLC ต่อๆไป ก็ไปดูกันได้ ส่วนตรงนี้ Battle Group ก็คือจะเป็นการจัด deck ถ้าคุณเพิ่งเปิดมา มันก็จะมี Pre-make Battle Group ให้เรา สำหรับผมอ่ะผมก็จะมาสอนเรื่องการจัด division ต่างๆ ในรูปแบบ basic ก็คือการดู stat ในคลิปต่อไป ในส่วนนี้คุณก็ลองมาจัดได้ในการกด create battle group ตามสะดวกที่คุณอยากลอง ซึ่งก็มีปุ่ม import ว่าถ้ามีคนโพสต์ battle group ต่างๆ คุณก็สามารถ import โพสแล้วก็มาใส่ในตรงนี้ได้ และคุณก็สามารถ export โค้ดเพื่อไปโพสต์ ให้เพื่อนของคุณ หรือว่าในกลุ่ม Discord ก็ได้ นี่ก็จะเป็นส่วนของ Armory แบบ Basic ก่อน ในส่วน Multiplayer ก็จะมี Leaderboard และส่วนด้านขวาก็คือเพื่อนที่คุณเล่นเกมนี้อยู่ว่ามีใครเล่นบ้าง ส่วนตรงนี้ด้านซ้ายมือใหญ่ ๆ เลย มันคือ Lobby Simulator ซึ่งก็จะมีเลนตั้งแต่ห้อง 10 10ซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีห้องที่คนเขาจัดเล่น Lobby กันเอง ก็จะเป็น Small Team Game ซึ่งปุ่ม Create อ่ะเราก็สามารถ Create ได้อยู่ 2 โหมดก็คือ Skirmish แล้วก็ Army General Skirmish ก็คือการสู้แบบทั่วไปเลย ก็จะมี map ออกมาให้เราเลือก แล้วก็สามารถเพิ่มจำนวนคน เพิ่ม AI หรือว่ารอคนเข้ามาก็ได้ สามารถปรับเป็น Public หรือว่า Private เพื่อเล่นกันเอง แล้วก็มี point ให้ปรับก็ส่วนตรงนี้ Command กับ Control ก็คือการปรับที่ unit ของเราจะมีค่า Upkeep ถ้า unit ของเรายิ่งมีคนมาก ส่วน Ambient ก็คือเวลาของเกมว่าจะเปลี่ยนเป็น Night หรือว่า Morning หรือว่า Afternoon ผมก็แนะนำอ่ะ Morning ก็ภาพก็จะออกมาสวยแล้วก็มองง่าย Combat Rule ก็จะเป็น Destruction กับ Conquest Opposition ก็จะเป็นคุณจะเล่นฝั่ง NATO กับฝั่ง Pact หรือว่า NATO สู้กันเอง หรือว่า Pact เจอกับ Pact Starting Resource โดยปกติแล้ว Default จะอยู่ที่ 1,500 ซึ่งคุณก็จะปรับได้ว่าอยากได้ point เท่าไหร่ Income Factor ก็ Income ในเกมนี้ก็จะอยู่ที่ 280 ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ถ้าปรับก็จะปรับลดลงก็ได้ หรือว่าจะปรับให้มันคูณ1ก็แล้วแต่ธีมเกม ถ้าคุณอยากให้มันสแปมน้อยลงหน่อย point น้อยลงก็ปรับให้ตรงนี้มันลดลง ซึ่งผมก็จะแนะนำให้อยู่ที่ default ก็กำลังดี ถ้าคุณเล่นใน map ที่แบบใหญ่เท่าๆกับคนผู้เล่น ส่วนนี้ก็คือ time limit ในส่วนตรงนี้ก็คือ rank game rank game ก็คือโหมด rank ซึ่งเราก็จะไปเจอกับใครก็ได้ Battle Group ไหนก็ได้ จะเป็นโหมด 1v1 เท่านั้น ซึ่งคุณก็จะใช้ Division ที่เก่งที่สุดเล่นเข้ามือถึงที่สุดของคุณอะไปเจอกับคนใน rank ซึ่งใน rank ก็จะมี leaderboard โชว์ว่าคุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นเยอะ ผมก็เลยอยู่แค่ private ซึ่งตอนนี้คนที่มือตึงๆก็เล่น rank กันค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนตัวนี้ก็โหลดก็คือดู replay ของเราว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละเกม ก็แนะนำให้เปิด replay ดูกัน ส่วนอันสุดท้ายก็จะอันนี้ก็จะเป็น mod ก็คือ mod ใน Steam ว่าจะ browse หรือว่าอะไร ตอนนี้ผมก็ยังไม่มี mod ก็เลยปล่อยไปแค่นี้สำหรับคลิปนี้ก็ basic ของ warno ก็ขอจบเพียงเท่านี้จะเป็นคลิปก็เป็นคลิปสั้นๆ อาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะ ก็ตอนหน้าผมก็จะมาพูดถึง Armory ว่าจะสร้าง Division ยังไง ดูยังไงให้ Division นี้เหมาะแก่ตัวของคุณ ก็คอยติดตามนะครับ ขอบคุณครับ